มาดูโมเมนต์น่ารัก แพทริเซียขีดกลางไฮโซโนตสุดฮือฮา คนแห่ดูเป็นล้าน ขึ้นแท่นว่าที่คุณแม่คนสวยแล้วสำหรับแพทริเซีย รูดอ ภรรยาไฮโซโนตขีดกลางวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักรักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งในโซเชียล และจะเห็นว่าหนุ่มโนตนั้นคลั่งรักภรรยามาก ถ่ายช่วงเวลาที่พอรอยาทานอาหารอย่างอร่อย เป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆล่าสุดกับคลิปที่ไฮโซโนตโพสต์ลงทิกทักคอยตักอาหารให้ภรรยา และอยู่พร้อมหน้าคุณพ่อคุณแม่ของภรรยาด้วย โดยระบุข้อความบอกว่า Sunday Brunch with Family คลิปน่ารักๆนี้ทำแฟนคลับแห่กดเข้าดูหลักล้าน ไลค์เกือบแสน และคอมเมนต์ชมความน่ารักสนั่นโซเชียลเลยล่ะจ้า ชมคลิป คลิก